สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งทุกคนนะคะ พบกับครูนาเช่นเคยกับรายวิชาคณิตศาสตร์ วันนี้นะคะเราจะเรียนในบทที่สาม การลบจำนวนสองจำนวนที่ตัวตั้งไม่เกินสิบ ในเรื่องของการลบโดยการเอาออกนั่นเองค่ะ ก่อนที่เราจะเข้าสู่ในเนื้อหาที่เราจะเรียนในวันนี้นะคะ ครูมีวิดีโอเบรนเบรกขยับตัวขยับรู้มาให้นักเรียนด้วยนะคะ แต่จะเป็นกิจกรรมอะไรนั้นเราไปดูพร้อมๆกันเลย
สวัสดีค่ะ เบรนเบรกขยับตัวขยับรู้ค่ะ พบกับพี่แพรวและพี่บีมเช่นเคยนะคะ
ครับ
ค่ะ วันนี้พี่บีมคะ พวกเราจะมาสอนน้องๆทำกิจกรรมอะไรกันคะ
ครับผม ก็กิจกรรมกระตุ้นสมองที่วันนี้พี่ๆจะมาพาน้องๆทำนะครับ มีกิจกรรมชื่อว่าเปิดแก้วปิดแก้วครับผม ซึ่งกิจกรรมเปิดแก้วปิดแก้วเนี่ยเราสามารถเล่นได้ทั้งเดี่ยวและก็ทั้งคู่เลยนะครับ งั้นวันนี้เรามาเรียนรู้ท่าทางกันก่อนดีกว่า
อันดับแรกเลยกำมือเป็นแก้ว แบมือเป็นจานรองแก้วนะคะ
ครับผม
เป็นท่าเปิดแก้วค่ะ ปิดแก้ว เปิดแก้ว ปิดแก้วค่ะ
ครับผม
สลับมือนะคะ เปิดแก้ว ปิดแก้ว เปิดแก้ว ปิดแก้วค่ะ
ครับผม ก็พอเราทำท่าทางได้แล้วเนี่ย เราก็จะมาทำประกอบเพลงนะครับ ซึ่งเพลงที่เราจะนำมาประกอบในวันนี้ มีชื่อว่าเพลงช้างครับผม ช้างช้างช้าง น้องเคยเห็นช้างหรือเปล่า ช้างมันตัวโตไม่เบา จมูกยาวๆเรียกว่างวง มีเขี้ยวใต้งวงเรียกว่างา มีหูมีตาหางยาว ครับผม ก็พอน้องๆทำได้แล้วเนี่ย เราจะมาเพิ่มให้มันยากขึ้นมาอีก โดยการที่เราจะมีการสลับแก้วเข้ามาประกอบเพลงครับผม ซึ่งพอเราเปิดแก้ว แล้วเราก็จะปิดแก้ว เสร็จแล้วเราจะสลับแก้วครับผม แล้วก็ปิดแก้ว สลับแก้ว ปิดแก้ว สลับแก้วครับผม งั้นเราลองมาทำประกอบเพลงกันเลยดีกว่าเนาะ ช้างช้างช้าง น้องเคยเห็นช้างหรือเปล่า ช้างมันตัวโตไม่เบา จมูกยาวๆเรียกว่างวง มีเขี้ยวใต้งวงเรียกว่างา มีหูมีตาหางยาวครับผม
ค่ะ นอกจากนี้นะคะ น้องๆยังสามารถเล่นกับเพื่อนๆได้ด้วยค่ะก็คือการเล่นเป็นคู่นั่นเอง
ใช่แล้ว ใช่แล้วครับ
ค่ะ ก็คือทำมืออย่างนี้
ครับ
เปิดแก้วนะคะ ปิดแก้ว เปิดแก้ว ปิดแก้ว เปิดแก้ว ปิดแก้ว
ครับผม
ค่ะ นอกจากนี้เรายังทำให้ท่าซับซ้อนขึ้นได้ด้วยนะคะ ก็คือ เปิดแก้ว ปิดแก้ว แล้วสลับ
แก้วครับผม
แก้ว ปิดแก้ว แล้วสลับแก้ว ปิดแก้ว แล้วสลับแก้วค่ะ
ครับผมก็พอทำได้แล้วเนี่ยเราก็จะมาทำประกอบเพลงกันเลยนะครับ
ช้าง
ช้างช้าง น้องเคยเห็นช้างหรือเปล่า ช้างมันตัวโตไม่เบา จมูกยาวยาวเรียกว่างวง มีเขี้ยวใต้งวงเรียกว่างา มีหูมีตาหางยาว
ลองทำกันอีกรอบนึงนะคะ
ครับ
ค่ะหนึ่งสองสาม
ช้างช้างช้าง น้องเคยเห็นช้างหรือเปล่า ช้างมันตัวโตไม่เบา จมูกยาวยาวเรียกว่างวง มีเขี้ยวใต้งวงเรียกว่างา มีหูมีตาหางยาวครับผม
เย้ทำกันได้ไหมเอ่ย น้องๆ ก็สามารถเลือกความยากง่ายของท่าให้เหมาะสมกับตัวเองได้ด้วยนะคะ
ใช่ครับ
ค่ะสำหรับวันนี้พี่แพรวกับพี่บีมก็ต้องลากันไปก่อนแล้วนะคะ
ครับผม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
บ๊ายบาย
ช้าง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 
ต่อไปนะคะ เรามาดูประโยคสัญลักษณ์การลบกันเลยนะคะนักเรียน เราจะเรียกว่าเครื่องหมายลบ ต่อไปนะคะ เราจะเรียกว่าเครื่องหมายเท่ากับตัวอย่างนะคะห้าลบสามเท่ากับสองต่อไปนะคะ เรามาดูโจทย์ข้อแรกกันเลยนะคะนักเรียนหกเอาออกสองเหลือเท่าไหร่คะนักเรียน ครูจะแทนหกเนี่ยลูกอมนะคะหกเม็ดหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกเอาออกสองนะคะ ครูก็จะวงด้วยสี่เหลี่ยมนะคะลูกอมสองเม็ดที่ครูไม่เอาแล้วนะคะทีนี้นักเรียนรู้หรือยังคะว่าหกเอาออกสองเหลือเท่าไหร่งั้นเรามานับพร้อมๆกันเลยนะคะนักเรียนหนึ่ง สอง สาม สี่ใช่แล้วค่ะนักเรียนหกเอาออกสองเหลือสี่นั่นเองค่ะหรือเราสามารถเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์การลบได้ว่าหกลบสองเท่ากับสี่นั่นเองค่ะต่อไปนะคะเรามาดูโจทย์ข้อที่สองกันเลยนะคะนักเรียนเจ็ดเอาออกสามเหลือเท่าไหร่คะนักเรียนรู้ไหมครูจะแทนเจ็ดด้วยโดนัทนะคะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดมีโดนัทเจ็ดนะคะเอาออกสามอ่าครูจะวงสิ่งของครูที่ไม่เอานะคะก็คือโดนัทสามชิ้นนั่นเองค่ะนักเรียนรู้หรือยังคะทีนี้ว่าโดนัทเหลืออีกกี่ชิ้นงั้นเรามานับพร้อมๆกันเลยนะคะหนึ่ หนึ่ง สอง สาม สี่ใช่แล้วค่ะนักเรียนเจ็ดเอาออกสามเหลือสี่นั่นเองค่ะหรือเราสามารถเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์การลบได้ว่า เจ็ด ลบ สามเท่ากับ สี่นั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ เก้าเอาออกสี่เหลือเท่าไหร่คะนักเรียน ครูจะแทนเก้า ด้วยไอศครีมนะคะเก้าแท่งหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า เก้าเอาออกสี่ครูจะวงไอศครีมสี่แท่งที่ครูไม่เอานะคะ ทีนี้นักเรียนรู้หรือยังคะว่าเก้าเอาออกสี่เหลือเท่าไหร่ งั้นเรามานับพร้อมๆกันเลยนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เก้าเอาออกสี่เหลือห้านั่นเองค่ะนักเรียน ประโยชน์สัญลักษณ์การลบ เก้า ลบ สี่เท่ากับ ห้าเป็นยังไงกันบ้างคะนักเรียนเข้าใจในสิ่งที่เรียนหรือยังคะ งั้นเรามาทบทวนกันอีกหนึ่งรอบนะคะนักเรียนนักเรียนพร้อมที่จะไปทบทวนกับคุณครูหรือยังคะถ้านักเรียนพร้อมแล้วเราไปทบทวนกันเลย หกเอาออกสองเหลือเท่าไหร่คะ ครูจะแทนลูกอมหกเม็ดนะคะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เอาออกสองก็คือเป็นสิ่งที่เราไม่เอาใช่ไหมคะนักเรียนครูก็จะวง ลูกอมสองเม็ดนะคะ ลูกอมที่ครูไม่เอาดังนั้นเราก็นับนะคะว่าลูกอมที่เราจะเอาเนี่ยเหลือกี่เม็ด หนึ่ง สอง สาม สี่ใช่แล้วค่ะนักเรียนหกเอาออกสองก็เหลือสี่ดังนั้นนะคะหรือเราสามารถเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์การลบได้ว่า หก ลบ สองเท่ากับสี่นั่นเองค่ะต่อไป เจ็ดเอาออกสามเหลือเท่าไหร่คะนักเรียน ครูจะแทนเจ็ดด้วยโดนัทนะคะเจ็ดชิ้นหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดเอาออกสามครูก็จะวงโดนัทสามชิ้นนะคะ เหลือเท่าไหร่คะ งั้นเรามานับพร้อมๆกันนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ใช่แล้วค่ะเจ็ดเอาออกสามเหลือสี่นั่นเองค่ะหรือเราสามารถเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์การลบได้ว่า เจ็ด ลบ สามเท่ากับสี่นั่นเองค่ะสุดท้ายนะคะเก้าเอาออกสี่เหลือเท่าไหร่คะนักเรียน เก้านะคะครูจะแทนด้วยไม้ไอศครีม เก้าแท่งหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า เอาออกสี่ครูก็จะวงไอศครีมนะคะสี่แท่งนะคะ เอาออก เหลือเท่าไหร่คะ งั้นเรามานับพร้อมๆกันเลยนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ใช่แล้วค่ะ เก้า เอาออกสี่ เหลือ ห้า นั่นเองค่ะ หรือเราสามารถเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์การลบได้ว่า เก้า ลบ สี่ เท่ากับ ห้า นั่นเองค่ะ จบไปแล้วนะคะ กับการเรียนการสอนในเรื่องของการลบโดยการเอาออกสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคาบหน้านะคะ นักเรียน บ๊ายบาย